สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลิก้า เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลิก้าอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องของเรอัลเบติสบ้างนะครับ เรอัลเบติสครับผู้บริหารแล้วก็โค้ชครับมาเรียลุยส์เปเยเกนี่ประทับใจฟอร์มการเล่นของทางแอนโทนีอย่างมากครับ หลังจากที่เจ้าตัวย้ายมาแบบยืมตัวจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงตลาดเปิดหน้าหนาว สิบเอ็ด เกมที่ลงสนามครับ แอนโทนีมีส่วนร่วมกับการเล่นของเบติสโดยตลอดนะครับ และก็ทำไปถึง สี่ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับนี่เป็นผลงานที่น่าพึงพอใจมาก สามารถยกระดับเบติสนะครับขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะใน part ของเกมรุก ตอนนี้ทีมนั้นไปไกลถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายของฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีก แล้วก็ผลงานในลาลิก้าก็ดีน่าพอใจมากๆ ก็เลยทำให้ทางบอร์ดบริหารนั้นอยากที่จะดึงตัวแอนโทนีไว้ใช้งานต่อไป อย่างไรก็ตามครับด้วยค่าตัวของแอนโทนีที่แมนยูไนเต็ดนั้นซื้อมาจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมันแพงมากๆนะครับ บอร์ดบริหารเองก็รู้ตัวดีครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีทางที่จะ offer เงินค่าตัวให้กับแมนยูไนเต็ดในระดับที่ทีมปีศาจแดงพึงพอใจได้แน่ นอกจากนั้นแล้วในส่วนของค่าเหนื่อยที่มากถึง สิบสอง ล้านยูโรต่อปีก่อนหักภาษีนะครับเบติสก็บอกว่าไม่สามารถที่จะ offer ได้ เต็มที่ของพวกเขาก็คือไม่เกิน สี่จุดห้า หรือ ห้า ล้านยูโรต่อปีเท่านั้นเองนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับทางบอร์ดบริหารของเบติสจึงส่งสัญญาณไปทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดว่าถ้าเป็นไปได้ ถ้ามีสิ่งใดที่เบติสจะทำให้แมนยูไนเต็ดพึงพอใจได้ พวกเขาจะทำเพื่อที่จะขอ หนึ่ง ข้อนั่นก็คือยืมตัวแอนโทนีต่ออีกหนึ่งฤดูกาล ถึงตรงนี้นะครับต้องบอกว่าแอนโทนีเองก็ยังไม่ได้มีการแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขามองสถานการณ์ของตัวเองอย่างไร แต่ที่แน่ๆก็คือแฟนบอลของเบติสนั้นแฮปปี้กับแอนโทนีอย่างมาก และแมนยูเองก็คงจะเห็นชัดนะครับว่าการอยู่กับเบติสนั้นทำให้แอนโทนีมีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้น ค่อยๆฟื้นฟอร์มการเล่นของเขาขึ้นมาได้ หลังจากที่ตกต่ำอยู่หลายปีในขณะที่ค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องรอลุ้นนะครับว่าแมนยูจะคิดอ่านอย่างไรครับ